สวัสดีนะคะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Abundance by Apinya ค่ะ เบื้องบนมีสิ่งใดจะบอกผ่านไพ่ Synchronicity ค่ะ พลังงานเขาสวย สักครู่นะคะเพื่อนๆ วิจิต อุ้ย Synchronicity ไพ่ ไพ่นี้ออกมา เอ ไพ่ของกล่องเลยออกมา เชื่อมโยงได้แล้วเพื่อนๆน่ะ พลังงานสูงกันทั้งนั้นเลยอ่ะ ใครที่เข้ามาบ้างเนี่ย ไม่ธรรมดาเลย ชาวช่องเราอ่ะ เราเติบโตอย่างช้าๆ แต่มั่นคง เพราะว่าเพื่อนๆเราไม่ธรรมดา เพื่อนๆชาวช่องเราไม่ธรรมดาต้องบอกเลย คือ เป็นพลังงานบุญพลังงานบวกเป็นความรักความเมตตาไม่มีประมาณ แล้วเป็นคนที่มีสัจจะ speaking truth ออกมาเนี่ย เราพูดถึง truth ถึง fact อะ ต้องบอกว่าตอนนี้เพื่อนๆคะ พลังงานแห่งความจริงเนาะ ความเมตตากันที่เพื่อนๆดูแลตัวเอง ดูแลภายในภายนอกเนี่ย เรียกร้องให้เรากลับมาศึกษาจากหัวใจสร้างพื้นที่ปลอดภัยในระดับจิตวิญญาณ คือถ้าวันนี้เสียงเสียงเรียกจากหัวใจเนี่ย มันผ่านตัวเองผ่านความจริงผ่านความอ่อนโยนออกมา มันคือการฝึกสติค่ะเพื่อนๆ การฝึกสติที่เราอ่ะ พอเราได้สื่อสารอะไรอย่างแท้จริงอ่ะ ไม่ปิดบังไม่กลัวการเปล่งเสียงของตัวเองเนี่ย มันจะทำให้สะท้อนการดูแลของตัวเองเนาะ Gather มันรวบรวมพลังงานทุกอย่างได้ มันลึกซึ้งมาก มันปฏิบัติธรรมผ่านความเมตตา เรียกว่าความเงียบต่างๆที่ที่เรามีเนี่ย มันเตือนให้สังเกตสิ่งรอบตัวอย่างมีสติ ใช้ความนิ่งเป็นข้อเป็นเครื่องมือดีกว่านะ ในการฟังเสียงภายในได้อะค่ะเพื่อนๆนะ มันเป็นสมดุลพลังงานที่เพื่อนๆมีเลยนะคะ สมดุลทุกอย่างมันเกิดความกลมกลืนมากๆนะ เพราะนั้นน่ะการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาเช่นกันในการทำงานก็เช่นกันค่ะเพื่อนๆนะ มันสร้างความเข้าใจสร้างความไว้วางใจให้ผู้อื่นเนาะ มีท่านหนึ่งถามว่าเราไว้ใจได้ไหม